มาสูงค่ะพี่น้องประเทศหลายดอกกันดังของรายการเสียนไป ลอยจ้างเมืองใหญ่ เที่ยงวันหนึ่ง เมื่อได้ตุ้งทับพี่น้องค่ะในวันที่เก้าเดือนธันวาคมปีคริสต์ สองหนึ่งสองสาม พี่น้องที่เข้ามาด้วยรายการนั้นอย่าลืมแชร์แล้วก็ ปันเฮียงใจเลยลองปืนเพ ข่าวทัศางข่าวปางตึกข่าวนาซึก การไปดังสิ่งทั้งหลาย เมื่อว่า เงาลายในเมืองไทยเสียงกองเตียก หลายหลายที่ หลายหลายข้อก็ตีได้ยินข่าวเหนือลายเจอใน อยู่ดีเสียงไป ลอยจ้างมือใหญ่ อันเป็นลูกหลานพี่น้องค่ะ ไล่กับสิบกว่าหลายหลายตีเหมือนกันว่า อันกองเตียกเมืองกึ่ง เกียกกู เจอใน เป็นลองเตะ มันเมียนอยู่ห้าเอ กวนในพื้นที่ ลาดมา มองลำซา มองดองตัวยวันให้ อันโฮมมันเสดเป่าสด เพียวมวยเจ้าคือเมืองใดมา ห้าสิบเก้าปี เขายากินขันมันตีอยู่กุ้ย ลองในไล่ยิน เสียงหมากปั้นไว้ เมื่อวันที่แปดเดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบสาม ข้าวยามหกโมงกลางค่ำปลายปลายปีนอทั้งหลาย จุ่มวันให้ยาสอดยือ ภายออกจอกกู คายฮี มองโลกเขียววันให้ ตายมาเจ็บอ่ำยอมสาวหาโก กวนในพื้นที่ ลาดนี้จริงนะ การที่สอดยื้อนั่นจะได้เป็นเรื่องหือย้อนมีความนี้พี่น้องเฮาค่ะ ปรันตอนหนึ่งว่า เปิดสอด เยอะก็ยื้อ ปองว่า สอดมือกามา ปอกาปินเยอะก็ยื้อซ้ำเนี่ยกำหนึ่ง จำหลังลอกลักปักปึงซึกเมือกเมอ มองโลกเขียว อันห้องเอาอูเขาเสียได้เกาเตายะ เพียวลุงกลางลุงเหงเพียวสังขาเพียวเมืองใด เขายาสอดตึก เทียงภายหนึ่งเฮียนซึกเสดโนดเทียงกำหนึ่งห้าอันไหน อดีบอกความหมายสอดยื้อ ปีนอทั้งหลาย สอดเยอะก็ยื้อซ้ำเทียงกำหนึ่งกัน กวนในพื้นที่ลาดว่ากวยอ่ำยอมชาวหาก็ตั้งมาตั้งกวย ก็แล้วพอได้ยินข่าวที่ไหน ก็อ่อนกัน ลีใจ เย่าก็ซื้อใจเอาไว้ กวนเมืองใต้เฮาคาใน อย่าปีว่าที่หักจุมนกเขียววานให้ ไล่ยินจื่อเสียงเขากุ้ยเนี่ยเจ้าไตป้ออิ่ม มือจาน มางปอกเข้าว่านเก็บขอนย้อนเงินป้อทุกหลูหลายกินโคของ อุกจ่าปีเจอันกวนเมืองใต้เฮาคาเลี้ยงม้าเมื่อนัง เป็ดไก่หมูหมาจะในเที่ยงรู้ก่อน เขาจะได้เนี่ยเขาเป็นชื่อกัน เลิงจึงสิได้ย่าวันย่าเมืองเนี่ยอันเขาไว้นั่นเนี่ยถูกลีแน่นจอนอยู่กุ้ย ปีนอทั้งหลาย รายการลาดเฮียงเตียงจามเต็มจัด ปีนอเขาวนด้วยล่ะเขาเมือกเมื่อเลยคนเมืองได้เขาขาหมอกกาหือ กาป่นมา ไต เพียนดีเหลียวดับสิเหลียว ข้อสั่งดีเหลียวก้นเมืองเป็นเสียงเหลียวในเนื้อหมาออกโคเขียวมันหนังมี ปีนอทั้งหลาย อยู่ที่รายการยามสร้างล่าง ต่อไต่สับเลียง ปีนอปันแหง เคเพียนดินเยิน เขามีหลวงมองจึงก็เหลียวกูก็พูดว่าสีจิ้นผิง ตับสิเหลียว ก้อนเมืองเป็นเสียงเหลียวเพียนดินเดียว อันนั้นเป็นห้องเมืองเราแล้วก้อนขอ เมืองไทย ดับสิเหลียว หลวงมองจริงก็เหลียว ก้อนเมืองเป็นเสียงเหลียว เมืองมัน มีหนองหลายเขาคือมันเขาเป็นขุนเยอะก็ยิบเมือง อินเดีย มาเลเซีย สิงคโปร์ อเมริกันญี่ปุ่นเกาหลี ดับสิเหลียวเพียนดินเหลียว มองนกเขียววันให้ ซ้ำคายให้เมืองใต้ในเป็นผงซึกลึง ผงซึกลึง ตาปันกันอุกปึงเมื่อเอาดังของเกาเอาปอดกลางเมื่อเอาปอดออกสู่เอาปอดจาน จุ่มกะละลงวันให้เทียกถือเมืองใต้อ่ำปัน มีดับสิกเหลียวเพียนดินเดียว ปีนอกทั้งหลาย อัน เขายะเกาเตาเยาเกาเพียว คือเจ้าเก่าเมเจ้าเก่านาเฮือนเจ้าเก่าวานเจ้าเก่าเมืองเจ้าเก่าขึ้นเจ้านั้น ญาสอดยื้อเจ้านั้นก็ถูกดีกวย ถูกดีตายนี่ดีรายการเสียนไป ลอยจากเมืองใหญ่ ลาดจอมหลอก อันหัน อันพี่น้องเฮาคาไล่ไปเลยไล่ยากันอยู่เจ้านั้น เขาจะในญาสอดยื้อ สังขารยินก็หลีก้นมึงก็อย่า ลูกอ่อนเล็กเยอะ หนุ่มเท่าใจยิง ก็ได้หันว่า ให้เขาเจียวมวยค่ะ ปอกวนหมอป่องปึงแลหมอวน ปีนอทั้งหลาย ปอเขามีน้ำอ่ำดีไม่ใจ กุ้ยกาดีเฮ็ดหีให้เขากวยน้ำ เจนั่นเองเฮาหลูปองใจ ตีในเอาไว้ มาเกมาเอนั่น เจียวสิง มานำกวยน้ำ ยื้อดียำนั่นดีเลยยื้อดีแล้วดีเลยยื้อดีโห กว้างพอได้เอาตีแล้วมาล่ะ ผู้กัดเขียนลุงเหรียญในดับซิกอเมริกันนัดว่าในเอเชียมาได้เป็นขี่ห้าอันตาติตาเตียนเมียนเหียนจะได้มีความอนาอจานั้น สาถือว่า ใครเอาเปียนสู่ผู้เขียนแลใครสั่งสอนเขา อำใจลายมันนำหลูยื้อดียำยื้อดีโห มันเราเป็นที่ไหน เมื่อเรามองโลกเขียววันให้ อันขึ้นลองขึ้นลองยิบกองเสยยะเกาเตาเพียนลิ้นเยอะก็เมืองเขา ตีในก็หลูเอาดียำมัน เผยสอดยื้อก็ดี สอด กาปิวห้า กาลมห้า กายากินหมากห้า เอาอีอา อานั้นก็ยำสิบหกทกลีลีงามงาม ตบกันเขา อย่าให้มันไหลเป็นก้นนั่น มีเสียนดังอยู่ ปีนอทั้งหลายแต่ให้มันกึดยึด สางที่ว่ามันมีลมหายใจมันก็ดียะภาวะไตผิวเขาสิบกว่า อันในหนาเออเนี่ย วันว่า เยาก็ยุ่มย้ำ ปีนอทั้งหลาย ตีลีใจตีซื้อใจเยาก็ได้เป็นข่าวลี ปุ่นดาพี่น้องเฮาคา ตีที่ว่าว่า ลองดัง ญาสอดยื้อ ภายออกจอกกูคาฮี มองโลกเขียว วานให้ โฮมดังปีไอเลน้องใจอันมัน มาเป็นผีอันนั้นก็มีอ้อจะ ตีในอ่ำย้อมสาวหาก็ มองมิ่นมองลิงเหลียง ตะเปเกี่ยวกวนเลี้ยงหมูเจ้าสู้ ยุ่มยามามันก็ดีฟู่ลองโคเขียวลู่ก๋วยตายดีเนี่ย มันได้ออกมาสร้างนางเลย ออกมาซับแรงเลย อย่าปีว่าสิกได้ปอจานกว่ายื้อ สูอยู่วันให้ ป้อได้ลาดเหมือนสู้ถงลมก่อนนาตีซ่อนนาลินซ่อนเอจงยามได้ยินความสุลาดโคใน เผยพ้นเปลี่ยนเขียดเหรียญเผยมีมาหูใจกันวันเมื่อใดเอเนี่ยให้สูว่นจึงนั้นเอาไว้ ข่าวลีปีนอทั้งหลายมือว่าใน ญาสอดยื้อ อ่ำยอม สาวหากก็มาเจ็บแล่เรียกอ่ำไลเกิดมาเย้า เฮาไล่ข่าวดีนั้น กวนดังนำอ่อนกันหลีใจไว้ สืบเสียในเมื่อวันที่แปดเดือนธันวาคม ข่าวยาม สิบสองโมงสามสิบนาทีเมื่อว่าเหมือนกัน จุ่ม S S P P หมองนกเขียววานให้ขี่กาโฟวินสิได้เลียนมาดังภายของเมืองกึงลอยลาว ภายจานวันน้ำกัด ญาสือลายไก่ก่อนสอด เฮ็ดให้กาหม่องตองดอยวานให้ ก๋วยเหลียวสามลำ กวนในพื้นที่ได้ลาดว่าเขามาจอมกันได้ได้มาเป็นหกกันเที่ยงรู้ก่อนเนอ กวนในพื้นที่เลยยินข่าวว่องเวียงว่า คิงเสียงว่าก็มาจอมือปอกในกุยกา จ่องตีปากกามันห้าอัญญาสดยืนใน ในก็ว่า ปีนอทั้งหลาย เสียงว่าเป็นก่อน แม่นเห็นตาตึกตาเตียน เสียงว่าก็ในก็ยามเป็นกวนเก่าของเจ้าภาคคุณสากุ้ยหนังเก่า หลังๆมาในกว่าหันหลีจุมก้าขายยาเมากับกว่าเฮ็ดก้อเปิ้นกว่าอยู่เนอเปิ้น ทางว่าเจ้าเก่าได้มักมีดีเป็นเย่าก็เฮ็ดเขียนดอกซึกได้พอจาน ไผก็เหลออันยำหักหลังจื้อจานวันเมืองจื้อนั่นเนี่ยอำตายดีสีก็ตื้นเดเป็นเสเมียวเมียวปีดอคาก็ดีหันเมื่อนัง เจ้าซึกจอมเมือง อันยามอยู่ใน ของเสียวขึ้นได้เป็นผู้กวนดับจุมเจ็ดศูนย์หนึ่ง วายสีหักหลังสี เลียนกว่าหาโคเขียวเอากองสีถามยื้อเสียนไป ลื่นสุดมา เป็นหือลาตายผักเสแล หักษานั้นก็ยดยาตัวไว้ดิมมึงขี่อันนี้ก็ดีกวยอ่ะอำหึง ถึงมากับปานผปุลงปีเขาจะได้ เที่ยงหลายหลายก็ อันหักหลังของเสียวคือจึงได้โฮมป้าถึงเจ้าเมืองจินพี่น้องข้าก็ได้นับเลยว่าเผอหลายหลายอันตายกว่าที่นั่นหักหลังกองหลังจื้อจานั้นเป็นจังนั้นหลายหลาย ก็ไหนได้ อยู่ยามว่าเฮาคาจังไรข่าวเลียปีนอกทั้งหลายเอ้ยเปิดด้วยกันนิดนึง การในกาหกลำได้ จ่องดีปา กาของเสียงว่า หน้าตา หกไห้ หน้าตา ลีอิ่มมือจานจัง ตั้งเฮ็ดลายสั่ง ซ้ำนาสีโมงอะไร ผีลิบ ปีนอกทั้งหลาย ก็ไม่ได้ ญาสอดยื้อ เสียงมันปึ้งปัง มองนกเขียววันให้ก็เป็นพีกึ่งกัน ตีในในเขาลาดว่าเรียบหวยนำไว้ กาสามลำยาสอดในหือดีง่าย ปีดอทั้งหลาย เตรียมย่อมสิบโก้ อีสุดนั่นแหละตั้งมาตั้งตาย สิบโก้ปีดอทั้งหลาย สัญญานำสีนั่น กวนเมืองใต้สำนีมีดาวซื้อใจมอกะ สังปาตูคิงเสียงว่า ในกาอัญญาสอด ตีนั้นแน่ กวนเมืองสำนีเกี่ยวใจมอกะหือ อันไหนก็หลีอามไม่ เขาทางว่าขี่กาในข้าวยามกลางวัน เต ดอดเพศ มันอยู่ในตุ่งเฮาเออนะ อย่าไปลืมว่าอันในเพียนดินได้อ่ำเจอเพียนดินหมองนกเขียววันให้นี่คิดเหมือนกันมินออนไลน์ มินออนไลน์ซิมานาเขาก็เพียวกวนเมืองได้เสียยี่กว่า มินออนไลน์ซิมานาเขาก็ซิมอาณากวนเมืองได้จอมกันกับนั้นปีนองหัวปันเฮียงทั้งหลาย เซ็กจุ่มได้มีไว้เหมือนดี พอมีเขาก็เมืองได้เหมือนขึ้นเยอะเลยเขาเหมือนจังเอา ก็ไหนแหละวันกันคัดใจ เขากวยก็คือหลีกันนะ เข้ามาในวันในนากินน้ำโบห้าตีแล้วใส่อียุกิยาให้เขากวยนำนำเจียวมวยชื่อไหนเมืองใต้จากกัดยิ สางชื่อว่าปล่อยไว้เยี่ยวก็เปลี่ยนจึงไหนสิบกว่า ปอนนั้นมวยน่ะ วันลู่เมืองหามย่ามเดี๋ยวปีน้องเขาหันโคเขียวเฮ็ดอีสังไว้ปัน ให้เขากวยดิกกวย มันเข้มหน่อยเยา ปีน้องทั้งหลาย คึกว่าคึกเดียว หน้าสีน้ำกีลึกเดียว กาสามลำใน พารินเนียนจวนละลายจองดีป้า เสียงว่าห้า ลองตีมันอันกวนเมืองไข่กวยคอแบบนั้นเนี่ยเมื่อดังสู้ถงลม คิงก้าวู มันได้ก้าวูขายวูเสียจังไก่ขึ้นมาเป็นซิโคเขียววานให้ หมออุบหมอลาดหมอผูล้มแลไลจันมันมา ในวันให้กานันกุย ปีดอกนางหลาย สังปาสู้ถงลม กวนเมืองเหลจูมกกัน สังปา พงหันมหาสีลุลีลุลา อันปินเบ็ดผืนเข้า อาร์ ซี เอส พี พี อันอุปนดีโดนดีนะ อันไหนก็คนเมืองนี้มีดังเกี่ยว กวยยุ่มยามาสู้มุนโซโหเย่ก็พงหันเตรียมมาโลมากอง สองก็ในหมอสติวิริยะหมอหักตูกูตายทั้งสองก็ ปีดอกเขาอยู่ฮะ สู้ถงลบในมันมี เมหลายก็ เฮาใกล้ต่างบัญชีว่าสู้สองเม พอมันตายอ่ะ กูมันเอาเมน้อยมันก่อนนอนจ้อกูมันเอาเมหลงมันก่อนเลี้ยง พงหานมีไรก็แน่ไรหู กุ้ยกะยุ่มยาว่าพงหานลูลีลูหลายาก็สู้ถงลงตีอัมมากวยปิ่นลงลอยในกาสามลำนั่นอัญญายื้อตีลอยลาว ภายจานวันน้ำกัด เมืองกึ่งมือว่าให้ หืมป้าดอก สังป้าได้เข้มทุนกะพี่น้องหูปัญญาทั้งหลาย เอออันนี้ก็ ปอขามาตัวล็อกลายไปตึกเพียนการซึก เพราะว่าเป็นน้ำมือของโคลายเนี่ย หลียุกยองยก็หลีปันสู้เทียงลูกก่อนจ่อยเพียวอายอันยาวันยาเมืองลึงจึงอันกว่าข้องเอาคู่เขียนสิมาเพียวได้ พอเป็นน้ำมือของเสียวขึ้นถึงใต้เนี่ยกวนเมืองใต้หลีปันสู้เขาเทียง โคเขียวลีมี โคเขียวมีมดี โคเขียววันให้ได้เป็นผีลิบหลงอัน กินเลือดกินไส้ อันเกาเมืองเฮามาป่านสิปานกานากุย ปีนอทั้งหลาย เมืองใต้มันก้อนขอไรเมืองใต้มันไหลขึ้นเมืองใต้มันขึ้นเยอะใต้มันพร้อมกันไหลย้อนคู่เขียวเนี่ยปีดอข้าก็ได้หู้ซึ่งมัน ก็ไหนเลยให้เขาออกวันให้มานำนำจอมกวยเวียดนำนำ ซิมเวียดนำนำซึกโคลายให้มีน้ำใจหัดหันให้เปลี่ยนก่อซึกงาน อันเฮ็ดอะจื้อจาดวานเมือง ให้คัดใจเสได็เพียวเขียนเรื่องวันให้อันยาไตอันห่มมินออนไลน์สีซิมานะ ซึก โคลายวันเมื่อไหร่ นำกัดตั้งเขียนลุงเหรียญลาซึกปางตึกเฮาก็ยุ่มย้ำว่า ตื้นเด อ่องเปียนสู่ผู้เขียนเมื่อหลังจุมบ้านให้ ปีดาวปัญญาทั้งหลาย เมื่อเฮาข้ายินข่าวว่าเขาลูกโคเขียวกวยนั้นก็ตาย อ่ำมีเผยศิลายก็ยังมีดังซื้อใจ อันได้จังเลยลัดใจลองตีกว่าถามด้วยล่ะ ลูกอ่อนห้องเฮียนห้าอันเป็นปอมีเขาห้าเจ้าสังขาห้าคนเมืองใต้ห้า ภูมิปัญญาจันนิกจันลายทั้งหลายห้าเนี่ยสองศิลายห้าวันให้ก๋วย ก๋วยหรือก๋วยเที่ยง อันลาดว่าเข้าเป็นใต้กันน้องถูกรีเปลี่ยนกะอันนั้นมาอ้อออกมันดึก เก็บอยู่เว้ย มันลืมม้วนว่าไอ้ก็ในมันก่อข้องว่าไอ้ก็ปุ่นจะได้ยิบเลียวมาพันกว่านั่นคือนี่หลีกวยเออ มันโหลหู โหลหูเงา หูไป หูดีเดสันที เมื่อหนังไม่ตัวหนึ่งได้โหลหูว่าหักมันอยู่ดีละ ลำมันอยู่ดีละกิ่งมันอยู่ดีละเมยอดผือมีดีละ มันลุกดีละมา ปีดอกทั้งหลาย พอเสียไปอบลอง เสียงกองเตียกตึกกันที่ไหนเนี่ยใครต่อไต่ในพี่ดอกเฮาคา เจออันงือง่าสิแลที่ปันเฮียงวันให้ เสือเทียงไหน มันเมืองมาเส้นหือมหาเทวีขึ้นคำนางข้าหอเจ้าสวยเตียกเจ้าผ้าเมืองยองหุย ในเหก็ว่าหกสิบสี่นั่น เมื่อห้าสิบเก้าปีพ้นมานั้น ขอดพอดก่อตั้งไว้ปัน เอส เอส เอ Shan State Army เนี่ยดับสิ่งได้ สือเทียนลัดว่า มียิงนางยิงขอดพอดก่อตั้งในวันหูเนี่ยเข้าบินลูกกวนซ้ายภาพไหล พร้อมไหล ปากเป็ดกองลังเป็ดเมนางขึ้นคำเถียงลูกกวนอันนี้ลองมึกเมื่อของสือเทียน สืบเสียนั้นมาสือเทียนก็โซโซซนซนเป่า ให้ ตะเปมันให้ลูกน้องมัน สารคัดจังขุนสาห้ากูเจ้กูลองที่ในก็มีเอาไว้ ปานสิปานลองในปีดอกหูปันเฮียทั้งหลาย ก็ไม่ได้ คือสือเทียนเขาสือเทียนในปินคือมา จือมันเพราะว่าเกี่ยวสิ่ง จือใต้เพราะว่าสือเทียน สือเทียนใน อู่เขาเปลี่ยนคนหดน้ำหมอกเจ้าผ้าวิ่งสีโป ปีนอนอะไร ใครว่ากับยาก็ไรคำพองยังลาดว่าเจ้าผ้าสีโปเอามา เก็บเลี้ยงเลี้ยงหลูกันนั่นกุ้ยคือดีใจได้ละสือเทียนในไหนก็ว่า กุ้ยกาเป็นกับยาห้ามาลุ่มลุ่มห้าพี่น้องเฮาคาก็วนเอาหางกุ้ย อันมาอุกมือได้ได้ใครต่อไตขึ้นว่าปืนมันเป็นจึงหือเลยเฮ็ดสังเลยใครเขากวยให้เขาเจียวมวยให้ตกกายก็ปินลงลอยไหล อันยากินดังจอกกูมือว่าเสียมกา อันขี่กาฟูวินมาแทงหกลำซ้ำยายืดดีลอยลาว เมืองกึ่งภายจ้าน้ำกัด กาได้กวยทั้งสามลำ ปองว่าเมื่อว่าในยาสอดตึกสามตี ปีนอทั้งหลาย จางลูกซุ้มเยาก็จางกวยตีในเอาไว้ อะไรลองเสียงกองเสียงมาอันยาสอดยืมมือว่า กำในเฮาคามาตัวดีเมืองสู่ เมืองสู่ในเป็นเมืองอันชื่อเสียงลือดัง เมืองสู่มีเสียงลูกป่อซ้ายเหลียง กวยกา เมื่อเดียวในหมองนกเขียววานให้ เขามาจู่เฮียงกันเมื่อวันที่เจ็ดเย่าก็ที่เปียด ห้องกันมาในวานจองเวียงเมืองสู่ หมอยื้อกองก็ลี อ่ำหมอยื้อกองก็ย่อ อันหมอยื้อกองอันเป็นหมู่ท่ามห้าสิกนมือ ให้โทซึกให้อยู่ดังนา กุยกะอันมาใหม่ ไปเรียนไปหมอยื้อกองเสียนั่นนี่ก็อยู่ดังหลัง เปิดโต๊ะกองห้าโต๊ะหมากห้า เปิดหุงเข่าหุงพักห้า เขาห่มเพียนการกันดีนั่นเสียอ่านมายื้อของเสียวขึ้นถึงได้เนี่ยอะไรได้กวนเมืองสู่เขาลาดว่าหันกับตากำเดียวปีนอกทั้งหลาย จู้เฮียงกันที่ไหน ในวันให้นั่นเขาลาดว่าหรือกวนเท่าเปิด ตับกาน่านกุย กวนหนุ่มห้าในลุมห้าจอมชีหยงหงยาถึงหลายหลายตีห้า ว่ากันแทงกำหนึ่งก็เลยอันเรียบใจกินไรเนี่ยเอามาจู้กันดีเมืองสู่เสตามุงนาสู่จูดังลอยตังลอยเต่าวงกลางเมืองหนองไล่ไล่ค่ะ จีบ่ข้องว่าไล่ค่ะ อ่ำพ้องหรือไร ช้างที่ว่าโคเขียวเอามายื้อบ่ไหนก็ของเสียวขึ้นจึงได้มีนาดีแสดส่งเขาลง ลิ้นเมืองกว่า ผูกไว้ในลิ้นกานั่นกุย มานำกวยนำมานำนั่นเหลีย ป้อมากี่มาอีแน่ ไว้กำสีห้าก้อแน่มันนานย่ำปีนอทั้งหลาย สู้ถงลมพงหารและภูมิจันในวันให้อันเมียนเหียนตาตึกตาเตียนอ่อนหูมาหนึ่งเขียนหลีดีสุดเออตีในใน อะไรข่าวเมืองสู่ จู้เฮียงกัน โตเตว่ายื้อกอง หมอหลังเน้นปอกสองปอกกุยสมาขึ้นนาซึกปอเสียงกองเตียกมาอ่ำหูไล่ตึกอ่ำหูไล่หมกอ่ำหูไล่กา เอาหน้าอกเฮ็ดต่ำตึงเหมือนหนึ่ง เจ้าปางผ้าว่านั่นฮะหรอ เอาหน้าอกเฮ่ว่ามากองเขาก็ อย่าถุยใจในจึงนั้นฮะ กวนหลวงสุรัตความก่อมเขาลองป่องพึ่งนังการเมือง อ่ำใจความอันจั่นจื้อจัดหรือไรใจดี กุยกาเป็น ลายตาตึกตาเตียนมาก็ซับอะไรกานั่นกุยเดี๋ยวนะโอเคต่ำตึงเกียรติขี่คนมึง วันเมื่อได้เอาควายงานวานสู่ จีก็บอกของเอาควายงานวานอย่างมันหนกดีบอกกาหือปีดอกเขาวนเลย เขาจู้กันในควายงานวาน มู่ทามเขาห้า สิคนเมืองเขา เอาควายงานวานเขาเสด็จจู้กันตีวานจองเวียงเมืองสู่ ตาเฮียนซึกเสด็จตึกเสือลายไก่กวนอันให้งานหาวหัน ของเสียวคิดจึงได้ ปอมาก็กะไร ห่างเฮียนในดอกเตียนปันอันนี้สภาวะมันยอ ปออ่ำยื้อซ้ำลามเข้าลามเข้า ทางเรียกเนื้อกัน อีอาตีผายา ออกออกก็เลยเผอ อ่านว่านั่นได้อยู่ดีวานให้ส่งมา ปีดอกทั้งหลาย เมื่อได้อย่าลืมจอยแชร์ก็บุญพีกันรายการนั้นได้สารที่ว่ามีข่าวคือดัน โคเขียวยาสอดยืดดีแล้ว เกี่ยวกูห้า เมืองกึ่งห้าเมืองหนังลาดมาเย่าก็ เขาจู้เฮียงกันดีเมืองสู้เนี่ย เจอได้ดีคัดใจสิได้มาโต้ไต ใน เอฟ ซี ผู้บันเฮียงทั้งหลายให้คู่ข่าวเลียดไทย เงาลายในเมืองใต้เหมือนเก่าย่อก็ได้ในสุกสีในเทียงป้อมยุ่มเปิดด้วย เฮาพามาด้วย พี่น้องเฮาอันมีน้ำใจเสปันเฮียงเข้ามาตาซื้อโดรน มือว่าในก็ติเลยว่านำไว้ ใจเอ วานหมัก เมืองหยอปางยุง ปันเฮียงเข้ามาเงินขี่ห้าสิบยัน นางหมวยเหลือน เสียนหวี ปันเฮียงเข้ามาสองปากยัน ใจน้องเกซี ปันเฮียงเข้ามาหนึ่งปากยัน ใจโซวะ เจฝัง เจเก่าวานเจเก่า สองปากยันเงินขี่ ใจนิดจูข้าวเมืองเกาะ ปันเฮียงเข้ามาสี่ร้อยบาทเงินไทย รายการข่าวหนึ่งร้อยบาท ลุงวิลิง นาปุ่งเมืองขุน จีเวียงเมืองกึ่ง ปันเฮียงเข้ามาหกร้อยบาท ใจยุงลายค่ะจูข้าวกทมนั่นก็แบงคอก เมืองเกาะห้าร้อยบาทการข่าวหนึ่งร้อยบาท น้องเหลาทุ่งปง ปันเฮียงเข้ามา หนึ่งพัน บาทการข่าวสองร้อยบาท ว่าอันพี่น้องค่ะปันเฮียงเข้ามาอยู่ดีเสียนไปหุบจู่ด้วย ไล่อยู่ เจ็ดพันสี่ร้อย บาทเงินไทย ยุ่งยาวกุงมุนปีดองไต ตีหักของเสียวขึ้นดีได้ เมื่อว่าเขาคาไล หกพันปลายเนี่ยอันนี้ก็สร้างร่างนี้ในรายการ ในนี่ก็หุบยอดมันจู่นี่กัน ปองว่าเขาคาไลหมื่นไปสองวัน คัดใจฮะปีดาวหลายน้ำกี่อีน้ำหนึ่งร้อยห้าสองร้อยห้า การอันไหนอำใจการก็เลยก็หนึ่ง ยาก็อำใจการเสียนใบเมืองก็เหลียวอำใจการพี่น้องค่ะก็เหลียวเป็นการกวนอำยากวนดังนำการเชื่อใจ โลฮัดอ่ะโลเฮ็ดอ่ะ ปอกูก็ก้มหู เมื่อนังเต่าอยู่ในก๊อก ก๊อกเต่าในพี่น้องค่ะได้หู ยาก็ได้หันได้หูจักกัน ปอกูก็โคตรหู ปอหัดหานก็โหลคมกันจะได้คืนการเพี้ยนไอ้เขาเจ้านั่นเขาเป็นผีฮะเป็นกวนฮะเขาเป็นเผาเมียนเห็นตาตึกตาเตียนใครเหยียบเขาไหล เขาก็หลหาลายมันสิได้เหยียบเขาขึ้นเนอ เลี้ยวดอกเลี้ยวกองเรากองมือดอกมือ ก้นดอกก้นเนอเนี่ยเขาหลหาหานเจ้านั้น อย่าปีกุมหูปันเผาเฮ็ด จอมหนังดอกลักปักปืนกันหมันเมียนตาจื้อจาเท่าค่ะ ย้อนตึกซนพี่น้องเขาเอาไว้กันได้เมื่อได้มาสู่ค่ะ